คุณตื่นเต้นบ้างไหมคะ
ไม่เลยครับ
ไม่เลยเหรอคะ
เนี่ยชินสนามแล้วครับ
ชินแล้ว
ใช่มาครั้งแรกนะ
มา
อาทิตย์ที่แล้วจบมาราธอนมาครับ เมื่อวานไม่ค่อยได้นอน แต่วันนี้
และกำลังจะเข้าเป็นสุภาพสตรีในระยะสปรินต์นะครับ
สามเก้า easy easy
เป็นไงบ้างแสงใต้วันนี้
ขอก่อนนะแสบตาวิ่งมาค่อนข้างแรงลมมันเข้าตา ก็เลยแสบนิดนึง
วิ่ง วิ่งวิ่งมาเหรอวันนี้
วันนี้เหรอคืออาทิตย์ที่แล้ววิ่งฟูจิมาเนินเยอะ
เอาวันเนี้ยมึงมึงไม่ต้องพูดเยอะเอาวันเนี้ย
แล้วก็ แล้วก็ พี บี แล้วก็ได้สาม
เอาเอาวันเนี้ยเอาวันเนี้ย
สาม สามศูนย์เจ็ด
เอาวันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อน
ร่างกายก็ยังไม่ค่อยฟื้นนะ เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยดี กินก็จุกตื่นขึ้นมาก็ยังไม่ได้ขี้
แล้ว
กินกาแฟเข้าไปเนี่ย ร่างกาย dehydrate มากเลย ไม่ค่อยพร้อมขาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยฟื้นจากมาราธอน พี บี สามสิบเก้า เรียกว่าตอนแรกจริงๆวันนี้มา jog ก็เรียกว่าถือกล้องไว้ด้วยข้างนี้หนักห้าร้อยกรัม มันเกิดความไม่สมดุลกัน แต่ในขณะที่ไม่สมดุล
เออ
พี บี อากาศวันนี้วิ่งตอนแปดโมงกว่าก็ค่อนข้างร้อนนะ
เออถ้าคนทั่วไปวิ่งได้ไหม
ลม วิ่งได้แหละ แต่ช้าหน่อย แต่ผมเนี่ย สามเก้า
วันนี้วิ่งสามแปด
กะ Recovery แต่ New พี บี ซะงั้น เบื่อ
กันหน้าที่ไหนน้อง
กะว่าจะ plan off นิดนึงให้ร่างกายฟื้นแล้วเราค่อยโฟกัสงานหน้าแต่ว่าจริงๆก็ฟื้นแล้วเนี่ยตอนนี้พร้อมเลยงานหน้า
แบงค์ยินดีด้วยแบงค์
ของเพื่อนพี่ น้องๆมาเอาคืนหน่อยพี่หนักกว่าหนักว่ะ นี่นะนะ